ถูกต้องทุกอย่างครับ เข้าไปอยู่ในเกมครับแล้วชุดไฟโชว์ไปก่อนเลยฮะ ส่องสว่างตั้งแต่บางกรวยแล้วนี่ฮะโอ้โหแล้ว killer เอา perk นี่มาเหรอฮะ แล้วด่านที่ใช้ไว้ก็หยาดครับด่านเล็กกันทีเดียวครับเราเห็นทุกคนครับเห็นทุกคนครับ4 วินาทีครับผมเราเลือกครับเลือกที่เป็นวิสดอมครับเลือกคนที่ใช่ครับยังไงก็ใช่ เลือกคนที่ใช่ยังไงก็ชอบแล้ววิสดอมมารู้หรือเปล่าเขารู้ฮะนี่เรียบร้อยครับโดนไปก่อนหนึ่งแผลวิสดอมวิ่งไปครับวิสดอมตกใจไปหมดเลยครับวิสดอมรู้ยังครับว่าเขามี perk อะไรครับน่าจะเดากันได้แล้วหรือเปล่าหนูโทเทมไฟมาถึงก็เจอเลยเหรอ โทเทมไฟมาถึงก็เจอเลยเหรอครับเนี่ยแล้วบึ้มเข้าไปฮะเป็นโทเทมอะไรเอ่ยโอ้ไม่ครับไม่ใช่ที่ดีพีสิงนะ แล้ว killer ยังคงตามใครครับ โอ้โหตอนนี้ปั่น2คนครับโซโฮแล้ว killer มาไล่เครื่องก่อนครับแล้วยิงมาแต่ไม่โดนครับผมแล้วก็ปล่อยไปทันทีครับโซโฮกะจะวิ่งครับเสียกะจะวิ่งครับนึกว่าจะได้จูครับจริงๆไม่ได้ครับ ไงต่อไงต่อแล้วเจอวิสดอมยังไล่คนเดิมแล้วยิงมาแต่ยังไม่รอดอยู่ดีครับผมโอ้วิสดอมฮะได้เวลาที่วิสดอมจะโชว์ฮะ จะโอ้โหแล้วจะโชว์อะไรทีเนี้ยวิ่งมาหา killer อย่างนี้จะโชว์อะไรวิสดอมเรียบร้อยมีแต่ยากมี Dead Hard หรือเปล่าครับวิสดอมโอ้โหไม่น่ามีนะเรียบร้อยไปครับวิสดอมครับ โอ้โห มันโล่งครับไม่โล่งมันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีใครจุกได้หรอกนะไม่มีอะไรเลยรอบๆนี้ครับ มันไม่มีอะไรเลยฮะ ในตรงนี้ครับอายุน้อยร้อยไม้ปั่นอยู่กับโซครับใกล้เสร็จแล้วฮะ เครื่องแรกเสร็จไปครับโอ้ตัวเทพไฟยังขึ้นอีกเหรออ๋ออันที่แตกไปไม่ใช่ rune ครับ หรือว่าเป็น Undying ครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะส่วนนี่ฮะสเนปโอ้โหแล้ว killer ยิงไล่โซโฮมา killer ยิงไล่โซโฮแล้วโซโฮช่วยเรียบร้อยครับแล้วตีโซโฮไปจะไล่ยังจะไล่วิสดอมต่อหรือเปล่าครับนี่ฮะกะจะซ้ำคนเดิมแน่นอนครับแล้วเติมกระสุนมา ยิงยิงโอ้แล้วโดนป่ะโอ้ยังไม่โดนครับวิสดอมนี่คือหลบกระสุนได้ทุกรอบเลยนะ เอาเรื่องจัดครับยิงอีกหรือเปล่ายิงหรือเปล่าครับวิสดอมนักหลบกระสุนแต่ยังไม่โดนอีกแล้วฮะโอ้กี่กระสุนที่เสียไปกับวิสดอมครับ อย่าฮะอย่าดีกว่าฮะจริงๆไล่ตีธรรมดาเลยดีกว่าก็ได้นะวิสดอมก็ถือว่าเป็นนักหลบกระสุนครับ โอ้จะวนนะกระทืบไปก่อนครับผมไม่เป็นไรฮะ กระทืบเครื่องไปก่อนครับไล่วิสดอมต่อไล่วิสดอมต่อไม่ได้นะโอ้วิสดอมโยกไปเรียบร้อยครับผมยกสวยนะเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าโยกกับไม้ทิ้งโดนกระสุนครับล้มไป กำลังจะโดนแขวนฮะ killer จะอุ้มเลยหรือไม่ฮะ แล้วแทงหลังของวิสดอมนั้นอยู่ที่วิสดอมหรือ ไม่อยู่อะไม่อยู่ไม่อยู่ โซโฮตอนนี้เข้ามาปั่นในบ้านเล็กครับผมเพิ่งเริ่มปั่นครับส่วนคนที่เหลือแล้วมาแขวนใกล้ๆเครื่องที่โซโฮอยู่ซะด้วยฮะ rune ก็ยังไม่แตกใช่ไหม rune ยังไม่แตกครับผมโอ้อายุน้อยร้อยไม้ครับ พยายามที่จะหา totem rune ครับผม Hex rune ฮะหาไม่เจอผมไล่โซโฮครับผมได้เวลาโซโฮโชว์บ้างครับวิสดอมล้มไปไวไปใช่ไหมดูโซโฮแล้วหลบฮะดูฮะ น้องๆหนูๆดูไว้น้องๆหนูๆดูไว้ครับผมต้องโดนยิงแบบพี่อย่างนี้ฮะแล้วโดนตีไปก่อนครับผมเจ็บไปแล้วหนึ่งแผล killer จะเอาไงครับจะไล่ต่อหรือจะพอแค่นี้ครับแล้วโซโฮวิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปหาวิสดอมซะด้วยฮะโดนอุ้มอยู่เราช่วยทันทีฮะ นี่กาจะฆ่ากันเลยล่ะโอ้แล้วมาบล็อกให้ครับเอาไม่บล็อกให้ด้วยครับตอนแรกมันจะบล็อกให้เอา Borrowed Time ครับผมมี Borrowed Time ก็เลยไม่บล็อกให้ครับผมอย่างนี้นี่เองครับตกใจนึกว่าจะปล่อยให้วิสดอมตายครับ โอ้แล้วโทเทมแตกไปที่เรียบร้อยครับทดถอนไปฮะยิงมายิงจะโดนหรือเปล่าครับโอ้หรือแม้ด้านหน้าเป็นแม่ทึบยิงไปยังไม่โดนอีกแล้ว ตอนแรกผมนึกว่าจะปล่อยให้วิสดอมตายนะแต่ไม่ครับเชื่อใจในวิสดอมครับเราอ้อมมาครับผมอ้อมมายิงโอ้โหที่ยังไม่ยิงครับจังหวะที่ยิงได้ไม่ยิงจังหวะนี้ยิงได้ปะโอ้ยิงมาไม่โดนครับผมแล้วซื้อเครื่องเสร็จเป็นเครื่องที่2เรียบร้อยฮะ กำลังจะกระทืบต่อฮะกระทืบไปก่อนครับ killer ปังๆครับไปดูทางด้านวิสดอมดีกว่าจุกอุ้ยแล้วมีโซโฮมารอ standby ช่วยอยู่ครับเรา body block ให้ครับโซโฮแอบอยู่ใกล้ๆครับ killer เห็นหรือเปล่าอู้ยิงมาครับยิงเร็วไปหน่อยครับผมยิงเฉียดหน้าไปวิสดอมยังวิ่งไม่ถึงเลยฮะ แล้วยิงมันวิ่งเขาเรียกว่ายิงจากหน้าโอ้โหแล้วตรงนี้ทางตรงฮะโซโฮวิ่งมาด้านหลังครับจะทันหรือไม่ครับโซโฮวิ่งมาด้านหลัง killer ต้องตีง้างมาอู้โดนพอดีครับ แล้วกำลังจะอุ้มเพื่อแขวนให้ตายครับ วิสดอมพยายามที่จะกระเสือกกระสนครับเข้าไม้แต่ไม่ถึงอยู่ดีครับแล้วโซโฮวิ่งไปหาเพื่อนทั้งสองคนครับผม วิ่งไปหาอายุน้อยร้อยไม้แล้วก็สดครับ แล้วเรียบร้อยครับตายคนแรกไปครับส่วน killer ครับตอนนี้เอาหน้ามองเอาไม่ใช่นี่มองใครเนี่ย เอ้า killer จูบทำไมฮะหลุดเหรอ killer ฮะ ตรงนี้ย่อครับ bug เหรอฮะ bug เหรอ อ้าว killer ไปไหนครับเนี่ย อ้าวอีกาบินด้วย killer ครับตื่นครับตื่น แล้วโซโฮวนอะไรครับเนี่ยโซโฮทำอะไรฮะ โซมี sprint ครับผมโซมี sprint ฮะโซตอนนี้กำลังวนครับผม วนผีล่องหนครับล่องหนแล้วพับไม้ไหมครับผมพับไม้จูครับจุกทิพย์ครับผมออก killer โผล่มาแล้ว killer ใช้ skill ของ Wind Walk ครับผมหยิบ skill ของ Wind Walk มาฮะเอามาใช้ในตัว Deathslinger ครับตอนนี้ killer ยังคงไล่อยู่ฮะไล่โซโฮต่อไปเรื่อยๆครับยังจะหายโอ้โหแล้วยิงมาถึงตรงนี้มันยิงได้ครับผมจะตีโดนหรือเปล่าง้างมาเรียบร้อยครับผมโซโฮล้มไป โอ้เมื่อสักครู่นี้ฮะน่าจะเป็นการแปลงร่างของ Omnitrix ครับผม น่าจะเอา DNA ของตัว The Wraith ครับผมมาใส่แล้วก็กดทุบตีนาฬิกาครับแล้วก็เลยแปลงร่างเป็น The Wraith ครับใช้ skill มาได้ครับ เรียบร้อยครับ ไม่แน่ใจว่ามุมมองของเซอร์จะเห็นผมหรือเปล่านะแล้วเครื่องที่4ใกล้จะเสร็จแล้วฮะ เรียบร้อยไปครับเครื่องที่4ครับผม เหลือเพียงเครื่องเดียวแล้วโซโฮนี่ครับมีไม้ตายอย่างที่ทุกอยู่ฮะ killer จะไล่ต่อหรือจะยังไงฮะ killer เลือกใครครับผมกลับไปหาโซโฮแล้วชุดไฟจะเนียนจริงเหรอฮะ killer บอกอย่าดีกว่าครับไม่เอาดีกว่าครับมาไล่ทางด้านนี้ฮะสดสเนปครับผม สดสเนปสดสเนปเอาไงครับหลบไปหลบมาครับหลอกโลกโอ้โหน่าจะโดนสักแผลปะอุ้ยไม่โดนนะวนต่อครับ จะยัดไม้งั้นหรอแล้วยืนนิ่งโชว์ act ไปหนึ่งทีครับ ไล่ต่อไล่ต่อหรือเปล่าครับไล่ต่อยิงมาครับโอ้โหแล้วยิงช้าไปครับผม killer พยายามที่จะ quick scope แล้วยิงนะแต่ไม่ทันครับแล้วปล่อยดีกว่าครับแล้วเห็นโซโฮทางด้านเครื่องด้านหน้าครับทางขวามือเห็นโซโฮนะจริงๆถ้าเป็นตัวอื่นครับโซโฮเล่น skill เล่นใส่ skin อื่นนี่ไม่เห็นนะแต่ด้วยความที่เป็นชุดไฟครับผม มันจ้าซะเหลือเกินฮะ ตาจะบอดโอ้โหแล้วเข้าสู่แมสนี่แล้วฮะเมื่อสักครู่นี้โดนยิงอ้อมหินไปแล้วรอพับไม้แล้วโดน stun ไปเรียบร้อยครับ จุกจนเหนื่อยแล้วนะ จะกระทืบไหมฮะ กระทืบแผ่นนี้ไปครับโซโฮก็วิ่งด้านหน้าต่อได้ครับแต่ด้านหน้าโซโฮเล่นมาไปแล้วครับด้านหน้าโซโฮเล่นมาตรงนี้เป็นแมส LT ครับผมด้านหน้าก็จะมีไม้ให้เล่นอยู่นะน่าจะไปรถด้านหน้าครับรถด้านหน้าแมสรถด้านหน้าครับนี่ครับแมสนี่ครับแมสทางขวามือซ้ายมือครับใช่ครับแมสนี้วนได้แล้วพับ save ไปเลยครับยิงมาตรงนี้ครับยิงไม่น่าจะเป็นผลอะไรนะน่าจะตีไม่โดนครับง้างไปไม่โดนอยู่ดีครับอย่างที่บอกไป โอ้แล้วมันยากมากๆครับด้านหน้าโอ้แล้วกระทืบตรงนี้ครับเข้าสู่บ้านเล็กครับผม บ้านที่โซโฮจุกเป็นปีฮะเลยย่อๆครับผมก็มาดิครับแล้วเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อย5เครื่องครับผม เครื่องที่5เสร็จไปแล้วฮะ ไม่ใช่5เครื่องนะผมพูดไปงั้นเลยฮะแต่ว่าเครื่องเสร็จที่5เครื่องที่5เสร็จไปแล้วครับแล้วพับครับพับทุกแผ่นแล้วฮะนี่โซโฮตัวปลอมหรือเปล่าเขาเนี่ยพับทุกแผ่นแล้วจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นการ save ครับผม เพื่อยื้อให้เพื่อนได้นานๆครับมันต้องพับแล้วครับตอนนี้ รอด2คนก็ยังดีครับตัวเองตายไปไม่เผือฮะ ด้วยเกมที่แล้วรอบเสร็จ2แล้วยังคงไล่ต่อครับแมสตรงนี้เล่นไม้ไปแล้วไม่เหลือมาให้เล่นแล้วผมไม่เหลือมาให้เล่นทางขวาก็ไม่มีครับด้านหน้าก็เป็นแมส LTUD ครับโอ้โหแล้วตรงนี้มีคน body block ให้ด้านหน้ามีคนเปิดประตูครับทดเปิดประตูครับทดวันนี้ไม่จุกเหรอฮะเรายิงสดไปครับตีมาแล้วเจ็บครับผมประตูเปิดพอดีฮะ killer เติมกระสุนครับต้องเติมกระสุนแล้วสดมาไม่ใช่สดครับตอนนี้อายุน้อยร้อยมาเรา body block ให้ครับเรียบร้อยยิงโดนครับโอ้โหโดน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 ไม่มี No One หน่อยอ๋อไม่มี No One ซะด้วยครับน่าจะรอด3คนครับแล้วหลุมเกิดข้างออกหลุมโชว์ไหมออกหลุมโชว์ไหมฮะนี่ฮะทดออกหลุมโชว์ไปครับผมโอ้โห